สงกรานต์นี้นะครับพี่น้องครับ กลับไปสู่อีสานครับสงกรานต์อีสานคืนถิ่นเด้อพี่น้องเด้อปีนี้ครับหวังว่าโควิด คงจะไม่ระบาดอีกนะครับได้เล่นน้ำสงกรานต์ครับพี่น้องรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่เด้อขอพรพี่น้อง ภาวนาไว้พี่น้องภาวนาไว้ปีนี้สงกรานต์ได้เล่นน้ำวันหยุดสุดสัปดาห์ครับโอ้โหมันสุดยอดดีครับพี่น้อง คั่วให้แห้มนะครับคั่วให้แห้มเลยพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำนะครับ นี่แหละครับเมนูวันหยุดสุดสัปดาห์ครับนี่ครับโอ้โหครับอ่อมหนูอูหนอมครับ รับรองครับ สุดยอดสุดยอด นี่ครับอ่อมหนูใส่บักดังขมนะครับโอ้โห สงสัยต้องเรียกน้ำย่อยก่อนแล้วครับเนี่ย ไป วางยาครับลูกโดดลูกโดดเผื่อใครชอบเผ็ดครับ ยุคหมูแพงครับหมูแพงก็ช่างมันนะครับเราก็รู้จัก หาอยู่หากินรู้จักเก็บรู้จักออมนะครับ ปีใหม่สงกรานต์นี้นะครับเราก็กลับไปเยี่ยมมาตุภูมินะครับกลับไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับรดน้ำดำหัวนะครับอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ สงกรานต์อีสานคืนถิ่นเด้อจวดสุดเท่านั้น บายพี่น้องบายเกิดมาชาตินี้ชาติเดียวแค่นั้นละบายอยากได้อย่างซื้อเอาโลด พร้อมเสิร์ฟ สุดท้ายพี่น้องครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ครับ สุขขีมันความสัมพันธ์คือเก่าพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งครับกินข้าวแซ่บนอนหลับอย่าลืมปัจจัยสี่นะครับกินขี้ปี้นอนเด้อพี่น้องเด้อความสุขของ บ้านๆครับกินได้อยู่ได้แข็งแรงอยู่ดีมีแห้งครับสุดเท่านั้นครับโลกบ่มีไผ่บ่ไข่บ่มีก็โอเคแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ อูหนอมอ่อมหนูพี่น้อง จวดแล้ว ได้เวลาจวดแล้ว ชาติหน้าบ่มีดอก มีแต่ชาตินี้ชาติเดียว คืออ้ายจอนนี่ลาวว่าน่ะ กินโลด อันใดมันแซ่บพุ่นพี่น้อง กิน ตายแล้วบ่ได้กินดอกครับ แม่นความอ้ายลาวว่าหั่นล่ะ จวดพี่น้อง จวด
คำแพงเอ้ย แนวว่ากาลเวลาพาลมล่อง ได้เปิดกล่องความทรงจำเนาะนางเนาะ สายฝนพรำจนว่ากายหนาว ตั้งแต่คราวบ่มีเจ้า แนวว่าใจดวงเหงาบ่คายล้า กาลเวลาบ่เคยได้ซ่อย มันละมีแต่ความเหงาหงอยคอยตอกย้ำ ทำตาอ้ายเปียกอยู่ซุมื้อซุเว็นนี่แหล้วล่าเอ้ย